มื้อนี้แม่น้อยสิเฮ็ดต้มตีนเอ่อเขาเรียกหยังต้มต้มแซ่บตีนไก่น้ำใสเนาะค่ะตีนไก่แม่น้อยก็ได้ต้มไว้แล้วนะคะก็เริ่มเปื่อยแล้วแม่น้อยก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะในนี้บ่ได้มีหยังนะคะต้มแต่ตีนไก่ซื่อๆแม่น้อยก็ใส่เกลือนะคะ ผงนัวค่ะ น้ำมันหอยนะคะพี่น้อง แม่น้อยบ่มีตะไคร้บ่มีข่านะคะบ่ใส่นะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดหอมหัวใหญ่นะคะแล้วก็ บะเขือเทศนะคะใส่ลงไปเลยค่ะใบมะกรูดหอมหัวใหญ่แล้วก็บะเขือเทศนะคะใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ พริกค่ะ นี่หน่อยตำไปแล้วนะคะพริกสดนะคะ ต้มแซ่บน้ำใสนะคะตีนไก่นะคะ เดี๋ยวล้างโคกแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเสียดายบักพริกเนาะค่ะ เทน้ำล้างโคกลงเลยนะคะ แล้วก็จะรอมันเดือดนะคะแบบนี้ เดือดแล้วก็จะชิมรสชาติ แม่ยายน้อยบ่ใส่ยังบ่ใส่บักนาวนะคะเพราะว่าในสูตรของแม่ยายน้อยต้มแซ่บ อ่าต้มแซ่บน้ำใสตีนไก่นะคะแม่ยายน้อยยังสิบ่ใส่บักนาวในหม้อนะคะน้ำปลากับน้ำบักนาวแม่ยายน้อยสิใส่ข้างนอกนะคะ หลังจากที่ว่าทุกอย่างเดือดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันเดือดก่อนนะคะก็น้ำเอ่อแล้วนี่ก็คือ เขาเอิ้นหยังคะ ต้มตีนไก่ต้มแซ่บตีนไก่น้ำใสก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะแม่ยายน้อยก็จะชิมรสก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ ก็จะปิดไฟเลยนะคะจากนั้นก็จะไปเทใส่ถ้วยนะคะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะเอ่อต้มแซ่บตีนไก่น้ำใสของแม่ยายน้อยหลังจากที่ปรุงเครื่องในหม้อแล้วเรียบร้อยก็สิมาบีบบักนาวใส่ถ้วยไว้ทานะคะแล้วก็สิเติมน้ำปลานะคะในสูตรของแม่ยายน้อยจะบ่ใส่ในหม้อนะคะ น้ำปลากับบักนาวจะมาใส่ข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องมักรสชาติเข้มข้นแค่ไหนก็ใส่ลงไปซ้ำนั่นนะคะจากนั้นเราก็จะ ใส่ ต้มไก่เข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะตีนไก่ต้มยำตีนไก่น้ำใสนะคะเห็นไหมคะ มันต้มยำค่ะต้มแซ่บตีนไก่น้ำใสนะคะ จากนั้นเราก็จะโรยไปด้วยผักขึ้นฉ่ายเนาะค่ะกดกดลงนะคะให้มันจมน้ำเพราะว่าผักขึ้นฉ่ายก็จำเป็นต้องใส่ให้ในหม้อตอนที่เดือดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอเธอเอ่อพอเจอน้ำร้อนเดี๋ยวมันก็ร้อนขึ้นมาเองเห็นบ่คะแล้วก็ลวกเองเนาะค่ะเรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของ ต้มแซ่บน้ำใสตีนไก่นะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะได้ได้จากใจจ้า สวัสดีค่ะกสิมากินมาเด้อมากินข้าวนำกันต้มยำตีนไก่น้ำใสเนาะค่ะว่ามันต้มยำไม่ไงหน่อยว่าผิดต้มแซ่บตีนไก่น้ำใสนะคะเห็นบ่คะ ฮ้อนๆอยู่พี่น้องจังสิซิมให้เบิ่งจังได๋มันฮ้อนเนาะ อืม ตีนเปื่อยๆนี่โอ้โอ้หลุด แซ่บค่ะพี่น้อง มีแต่อันฮ้อนๆ เมื่อนี้ เอา iPad ไปมองเห็นมองเรียนเนาะค่ะไปหาคำศัพท์ หมู่มาเล่นนำมันมันบ่รู้เรื่องเนาะมันไปมันดึงไปดึงไปจากมือแม่ยายน้อย มันไปกดถือไปแบนผู้ใดบ่นี่ออกจากกลุ่มของกันครัวคนบ้านๆจังใดก็ถือผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ สิด่ามันก็จังใดอยู่เว้ยคือจังสิโพดไป นั่งศูนย์นำหาก็บ่ได้บัด อืม แซ่บค่ะ ผู้ใดหลุดไปก็ขอความกรุณากดเข้ามาใหม่เด้อค่ะแม่ยายน้อยขอโทษไว้หลายๆเด้อค่ะ แซ่บๆพี่น้องเอ้ยตีนไก่ อืม มันฮ้อน เลิกเรียนมาหิวข้าว ฮ้อนก็อยากซิมให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องหลายคนก็รอคอยเนาะค่ะนักสิว่าจังได อืม อืม ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเมนูง่ายๆนะคะบ่ยากนะคะ โอ้ฮ้อน ฮ้อนอีหลีพี่น้อง เฮ็ดเสร็จก็กินให้เบิ่งเลย บ่ได้ดอกบ่ได้ต้มเลย อืม ให้เบิ่งอีกเด้อตีนไก่เด้อ อืม แซ่บแน่นอนค่ะมาไปเบิ่งนะคะด้วยรักจากใจจ้ากินในเมืองซ้ำนี่แหละค่ะมันฮ้อนนะคะด้วยรักจากใจจ้า